รถในตกค้างนะครับ
รถแห่เจ้าดังจากอำเภอสังขะสุรินทร์นะฮะ เมื่อกี้ก็
ขัดข้องทางเทคนิคนะครับผม
แต่ว่าเสียงไม่ดัง นี่ก็ไม่ต้อง
ขัดข้องทางเทคนิค
ไม่ต้อง present เพิ่มก็พร้อมแล้วก็ปล่อยเสียงมาเลยนะฮะ รถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์
ครับก็อยู่พวกเรารถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์นะครับร่วมกับอาจารย์นักดนตรีวงฮีโร่แบนด์สุรินทร์นะครับขอบคุณไปยังผู้จัดแล้วก็สวัสดี พี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะฮะ
เรื่องหนึ่งรอบเพลงช้าในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะ
เสียงสายติงครับ
ช่วงแรกๆของเรารถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์ก็แล้วกันค่ะ
ที่เด็ดเมืองอำเภอสังขะนะครับผม
คิดพ่อ วอเมื่อที่อายยังจากน้องไป จนว่ากินเข้าบ่ได้ หัวใจพัง ลุกนั่งก็บ่มีแห้งยางน้ำตา ย้อยโอ้ก็เสียใจ ยังห่าง ของฝากชีวิตเบิดทุกอย่างเอา ไว้สุดท้ายเหลือไว้แค่คำ ลา อายกดเออแล้วโทรบอกว่า ที่ทอดกันหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่ากลับใจหวนคืนมา ความเจ็บในใจ หลายแค่น้อยคือโต ยังน้ำตาไหลที่อาจจะยังไม่โตคืนนี้กับเขาอยู่บ่ ใจความเจ็บของเรา ก็ยัง บ่หาย จากที่ตอบใจว่าจังได ยังบ่ฮู้ เลย ผลงานเพลงช้าๆของพี่เวียงนฤมลกันแล้วกันนะคะ ถามใจคือ ผู้เมื่อก็ยังเจ็บอยู่ ลังเลใจ บ่กล้าสู้ ย่านอายย้อนกลับมา เอาอายกดเออแล้วโทรบอกว่า คิดฮอดกันหลายขอคืนเป็นเจ้าของใจ คือเก่าได้ บ่สิเฮ็ด ใจแฟนเอากลับใจหวนคืนมาง้อความเจ็บในใจ หลายแต่น้องยังคือโต ยังน้ำตาไหล อนุญาต คืนนี้กับเขายังบ่ ใจ เจ็บบอกเก่า บ่หาย สักสิตอบใจว่าจะไป ยังบ่ฮู้ เลย เรื่องรอกันแล้วกันค่ะในช่วงนี้กับเรารถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์ร่วมกับวงโอแบนในช่วงนี้ก็แล้วกันนะคะ เย้ เย้ สิเฮ็ดจังใดฟังเก่ากลับใจหวนคืนมางอความเจ็บในใจ คือลอยแค่นอยามคือพอ น้ำตาไหล อนุญาตให้โมคืนดีกับเขาอยู่บ่ ใจความเจ็บบอกเก่า บ่หาย สักสิตอบใจว่าจะไป ยังบ่ฮู้ เลย กับความเสียใจ ใจยังเพียงกัน ตัวต่อกันแล้วกันค่ะ แล้วเพียงต้องมาที่ช่วงนี้กันแล้วกันนะคะอยู่ในการรบแรงที่ชอบพี่สีออนช่วยในช่วงนี้กันแล้วกัน
สำนักงานรถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์ วันที่เก้าสิบเอ็ดหมู่สิบตำบลน้ำพันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ติดต่อประสานงานโทร ศูนย์เก้าสามห้าสามสี่สี่หนึ่งเจ็ดเพจเฟซบุ๊กรถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์บริหารงานโดยเสี่ยปรีชา ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการช่องยูทูบมงคลการช่องยูทูบอันดามิตี้ร้านตัดเสื้อนิวัฒกรร้านตัดเสื้อเคเอสพีรถแห่บัส รถแห่มินิบัสมงคลศักดิ์วงดนตรีไฮโลแบนด์สุรินทร์และวงดนตรีลายไม้แบนด์สุรินทร์
บอกพอมันแห้งที่พอมันแห้งรอแต่นอนร้องไห้ทั้งวันทุกวันตั้งแต่เราเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่นานได้ขอมันเลย จากคืนสักแก้วให้รู้ว่าเคยเข้าใจ ขออีกสักอย่างฉันเราจะเริ่มต้นใหม่อะขอเถอะเอาใหม่ขอเถอะเอาใหม่อยากเอามาใหม่แก้วหนึ่งสักคนมันคอแห้ง ลงไว้ฝากไว้ก็แล้วกันนะคะ
ฝากติดตามผลงานของพวกเราได้ที่นะครับช่อง YouTube รถแห่ปรีชามิวสิคออนทัวร์ วงดนตรีไฮโลแบนด์สุรินทร์และช่องวงดนตรีลายไม้แบนด์สุรินทร์ด้วยนะครับผม
บอกพอมันแห้งที่พอมันแห้งรอแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่เราเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่นานได้ขอมันเลย จากคนสักแก้วให้รู้ว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วฉันแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาขอเอาใหม่ขอเถอะเอาใหม่อยากเอามาใหม่แก้วหนึ่งสักคนมันขอแห้ง น้ำตาเครื่องดื่มและแรงคอ ให้มันฉลองความโศกความเศร้าให้มันมาเทาความเหงาในใจ เข้าใจแล้วว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนน้อง กัน สุดท้าย บอกพอมันแห้งที่พอมันแห้งเพราะแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่เราทิ้งไปเสียใจได้แต่คือน้ำตาแต่มันไม่นานได้ขอมันเลย จากคืนสักแก้วให้รู้ว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักอย่างฉันแล้วจะเริ่มต้นใหม่เอาขอเอาใหม่ขอเถอะเอาใหม่อยากเอามาใหม่แก้วหนึ่งสักคนมันขอแห้ง แก้วเดียวคงไม่พอสำหรับมือเบสนะจ๊ะ ชิชา
ยิ้มหวานเสียด้วยสาวสวยอย่ามองมาแผ่ว หัวใจเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว แล้ว แก้วแค่ถึงหน้า มาคราวนี้กันละน้องเอ้ยมามัดเอาตอนกลับ ขอแม่แก้มสอง สามสิบสี่สิบเพียงสวย ไปเที่ยวราชบุรีราชบุรีหน่อยเลย วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเราวิ่งเล่นนาทีนา หลวงปู่คุ้มครองไม่เป็นนักร้องสุภาพ อยากไปกราบท่าน ไปกราบลูกบ้าน เอเค ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดัง ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตา ปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม แต่งงานน้อยมัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตามไปยมมาบาลต้องตาอยู่สวงเลยนอ ต้องเป็นงาน ต้องการไอ้พวกเรา เรื่องราวของพี่ ที่ ขอบคุณไปยังผู้จัดงานนะครับขอบคุณไปยัง ทีมงานที่มาร่วมสนุกสนานในวันนี้กันนะครับ ผมในวันนี้งานรถแห่ปีชามิวสิคออนทัวร์รวมทั้งวันงานเกี่ยวกับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผม อาศัยวันพ่อผู้ใหญ่ที่ทำเรื่อง ที่สามที่ได้อย่าลืมนะครับศูนย์เก้าสามห้าสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขอใจเสียงวิชาเรา
และสวัสดีครับ